สวัสดีค่ะ ก็เป็นคลิปราศีนะคะ ชาวราศีกรกฎมาเช็คดวง ในเดือนพฤษภาคมกันดีกว่าว่าความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบความรักที่คุณเคยเจอมาก่อนละกันเนาะ สำหรับคนโสดนะ แป้งรู้สึกว่ารูปแบบความรักที่คุณเคยเจอมามันจะเป็นฟีลแบบ เพื่อนแล้วขยับความสัมพันธ์ไปเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ผ่านมา แต่มองว่าสุดท้ายเราไม่ได้คบกันหรือว่าไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ มันจะหยุดแค่คนคุย มากกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเจอประมาณนั้นมาโดยตลอดเลย แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้คำตอบว่าเออกลับไปอยู่คนเดียวดีกว่า กลับไปอยู่คนเดียว work กว่าประมาณนี้ มา เรามา เช็คดวงความรักของคุณกันดีกว่าว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนโสดชาวราศีกรกฎ อืม โอเค congratulation ก่อนเลยนะคะ ในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาพยายามในการมีคุณนะ ชาวราศีกรกฎ แต่ว่าเขาเข้ามาผิดจังหวะ เขาเข้ามาในจังหวะที่คุณอยากจะพัก อยากจะเบรกเรื่องความรัก อยากจะพักทุกอย่าง ตัดโซเชียลมีเดีย หรือว่ากำลังทำ social detox อยู่ก็ได้ อืม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบอยู่คนเดียว ไม่ได้สุงสิงกับใคร เจอเพื่อนน้อยมาก ใช้เวลากับตัวเองซะส่วนใหญ่เหมือนกลับเข้าไปในกระดองปูของตัวเองอะไรเงี้ย ชาวราศีกรกฎ ทีนี้คนเนี้ยที่เข้ามามีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ อาจจะมีมีนก็ได้ อืม เข้ามาใส่ความพยายามในการมีคุณอะ แล้วคนนี้สามารถพัฒนาได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่า เขาอาจจะเป็นคนหัวแบบ หัวหัวนอกอะไรเงี้ย ไม่ใช่คนแบบหัวโบราณอะไรประมาณนั้น แล้วเขาอยากเข้ามาพยายามในการมีคุณหรอ ทำไมเขาถึงอยากเข้ามาพยายามในการมีคุณคะ ดูหน่อย เขาอยากเข้ามา support อยากเข้ามาดูแลคุณอะ คนคนนี้แป้ง ขอดูหน่อยคุณ คุณเคยเจอเขาไหม หรือว่าคุณรู้จักเขาไหม คนคนนี้คุณเคยเจอเขาแล้ว วนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนี่แหละ เป็นคนที่วนวนเวียนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนสนิท หรืออาจจะไม่ได้เป็นคนใกล้ตัวขนาดนั้น แต่เขาสามารถรับรู้ชีวิตคุณได้ คุณอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือคุณอาจจะเป็นที่รู้จักของคนแบบในสังคมของคุณอะ คนคนนี้ก็เลยรู้จักคุณมาจากตรงนั้น ทีนี้เขาอะน่าจะไปรับรู้เรื่องของคุณจากคนที่อยู่ในแวดวงของคุณว่าแบบเออคุณเจอความรักแบบนั้นมา คุณเจอสถานการณ์แบบนี้มา เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากเข้ามาดูแลอยากเข้ามา support คุณเพราะ เหมือนเขามองเห็นความดีในตัวคุณ เหมือนเขามองเห็นความน่ารัก ความน่าทะนุถนอมในตัวคุณ ก็เลยอยากเข้ามาดูแล ทีนี้ถามว่า เขาโสดไหม เขาเข้ามานี่เขาแบบมีพันธะมีอะไรไหม ดูอยากพยายามในการดูแลคุณมากเลยอะ อืม ถามว่าเขาโสดไหม เขาโสด โสดเลยอะ โสดสนิท แต่อาจจะเป็นคนหน้าตาดีนะคะ หกไม้มันขึ้น เป็นคนหน้าตาดีหรือว่าอาจจะมีชื่อเสียงในแวดวงของเขาเหมือนกัน หรือคุณกับเขาอาจจะทำงานในสายงานเดียวกัน อยู่ในแวดวงเดียวกัน เคยเจอกันบ้าง เคยร่วมงานกันบ้าง อะไรเงี้ย แต่ไม่ได้สนิทขนาดนั้น ทีนี้เขาก็เลยรับรู้เรื่องของคุณมาจากแวดวงการงานนี่แหละ อ่า มีโอกาสเป็นไปได้ เขาไปรับรู้มาด้วยนะว่าคุณน่ะ น่าจะเพิ่ง move on จากใครสักคนมา หรือว่าเพิ่งแบบพยายามในการมีใครสักคนเนาะ ช่วงนึง แล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคพอละ เฟดละ ออกมาละ move on ดีกว่า เขารับรู้ทุกช่วงชีวิตคุณหมดเลยนะ คนคนเนี้ย อืม แต่ไม่ใช่คนใกล้ตัวแบบ ไม่ใช่เพื่อนสนิท ไม่ใช่เพื่อนในกลุ่ม แต่รับรู้เรื่องคุณหมดเลย ทำการบ้านมาก รู้ทุกดีเทลของคุณ คุณอาจจะตกใจถ้าคุณได้ฟังเรื่องที่เขาเล่าเกี่ยวกับคุณว่าแบบ เขารู้จักคุณได้ยังไง เขาเจอคุณได้ยังไง เขาประทับใจคุณได้ยังไง คุณอาจจะช็อกว่าเฮ้ยเธอรู้จักฉันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะเข้ามาช่วงไหน เปิดให้เยอะมากนะ ชาวราศีกรกฎ เขาจะเข้ามาช่วงเดือนไหนคะ เนี่ยเขาจะเข้ามาตอนที่คุณมีกำแพงมาก แบบไม่เอา ฉันจะอยู่คนเดียว ฉันยอมแพ้ในความรัก ฉันไม่ success หรอก นู่นนี่นั่นโน่น ฉันจะโฟกัสแต่ตัวเอง เขาจะเข้ามาในช่วงเวลานั้น น่าจะหกเดือน ไม่ใช่หกเดือนสิ ช่วงเวลาที่เขาจะเข้ามาก็ต้องเป็นเดือนพฤษภาอยู่แล้วปะ เออ เขาจะเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภานั่นแหละ แล้วก็อาจจะเข้ามาเรียนรู้รู้จักคุณ ต่อให้คุณไม่พัฒนากับเขาอ่ะ เขาก็อยากที่จะดูแลคุณไปนี่แหละ อืม อยากที่จะเข้ามาดูแลคุณ ไวสุดประมาณ แปดวัน อืม ไวสุดนะ หมายถึงว่า แปดวันหลังจากที่คุณดูคลิปนี้นะ คลิปนี้แป้งน่าจะลงประมาณที่สามสิบ ทุกคนก็นับไปอีกแปดวันนั่นแหละ เขามีโอกาสจะเข้ามาในช่วงเวลานั้น อืม อยาก support จริงๆอ่ะ อยากดูแล โอเค หวังว่าทุกคนจะไม่งงคำทำนายนะคะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็วันนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป รักษาสุขภาพด้วย วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เอ่อ สถานะคนมีคู่เนาะ มาเช็คดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะว่าความรักของคุณเนี่ยในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวขอดูบรรยากาศความรักของคุณในตอนนี้ที่คุณเห็นคลิปนี้ก่อนละกันว่า อืม ความรักของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับคู่นะคะ ตามไพ่รู้สึกว่าตอนนี้ เออ บางคนคุณอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่า มองว่าเป็นเขาที่อายุน้อยกว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหญิงหรือเป็นเพศอะไรก็ตาม คนที่คุณคบอยู่เขาจะอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งอ่ะ แบบ มีเทสรสนิยมดี ต้องแต่งตัวแบบนั้น ต้องครบองค์ ต้องแบบ ต้องซื้ออ่ะ ต้องได้ซื้ออะไรสักอย่างมาประโคมให้ตัวเอง ซึ่งคุณก็จะคอยเตือนคอยห่วงเขาเรื่องนี้ตลอดว่าเออเรื่องการใช้เงินน่ะเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้อยากที่จะไปตั้งกฎเกณฑ์อะไรกับเขาหรอกนะ แต่แค่คุณแบบหวังดีว่า เงิน ที่เขาเอามาใช้ในวันนี้ ถ้าเอาไปเก็บหอมรอมริบลงทุนน่ะ ในอนาคตมันอาจจะได้เพิ่มพูนขึ้น แต่ตัวเขาเหมือนความคิดยังเด็กยังแบบไม่ได้มองโลกในแบบที่คุณมองอยู่ตอนนี้ เขาก็จะมองแค่ว่าวันนี้เขามีความสุขกับอะไร เขาก็จะทำสิ่งสิ่งนั้น อืม ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าด้วยแกปอายุที่มันต่างกัน ความคิดที่มันต่างกัน มันเริ่มทำให้คุณมาชั่งใจกับตัวเองว่า จะ work ไหมอะความสัมพันธ์นี้เหมือนฉันเป็นแม่เขา เหมือนฉันเป็นพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็น mood ของแฟน มันเหมือนแบบเป็นผู้ปกครองเขาอีกทีนึง อืม ด้วยความที่ถ้าคุณมีกรกฎในตัวเองอะมันจะมีความเป็นหม่าม้าอยู่แล้วอะนึกออกปะอยากดูแลอยาก support คือจะคอยจัดแจงนู่นนี่นั่นให้อยู่แล้ว เป็นแบบหม่าม้าน่ะ อืม คนที่คบกับคุณก็เลยแบบอาจจะคิดว่า อืมทำไมคุณจู้จี้จังเลยดูหรือแบบ ทำไมต้องบ่นต้องอะไรเรื่องเดิมๆ แต่จริงๆที่คุณบ่นคุณพูดก็เพราะว่าคุณเป็นห่วงนั่นแหละ เออ ใช่ แต่เรื่องอื่นก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรกันกับคู่นะคะ ก็จะทะเลาะกันเรื่องการ ไม่เชิงทะเลาะอะ ก็จะแบบเหมือน discuss กันเฉยๆในเรื่องของการใช้เงินของเขา อืม ประมาณนั้น หรือถ้า อ่ะ เขาอายุไม่ เขาอายุมากกว่าคุณใช่ไหม เขาก็จะมีความเป็นเด็กมากกว่าคุณ คุณก็มี energy ของความเป็นแม่เขาอยู่ดี คือคนที่คุณคบอยู่อ่ะ เขารู้สึกว่าคุณส่งพลังงาน feel แบบ เป็นแม่เขา เป็นหม่าม้าอย่างเงี้ยที่แป้งบอกไปบ่อยๆ เหมือนอยู่กับแม่ มันก็อุ่นใจดีแบบมีแม่คอยบ่นคอยอะไร แต่บางทีก็จะแอบแบบ หงุดหงิดนิดนึงว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เอง เรื่องเงินแค่นี้เองเงี้ยแบบใช้ของใช้ที่ซื้อมาก็เพื่อให้ตัวเองปะอะไรประมาณนั้น ก็จะมีความไม่ค่อยเข้าใจกันตรงนี้ ซึ่งคุณก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเรื่องนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ในเดือนนี้ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะคะ อืม แล้วในเดือนพฤษภาล่ะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนพฤษภาความสัมพันธ์ของคุณกับคู่เป็นยังไงบ้างคะ อืม โอเคค่ะ เดือนนี้จะทะเลาะกันน้อยลง เพราะเขารู้สึกว่า เขาอาจจะเห็นมูดการทำงานของคุณ หรือว่าเห็นว่าแบบตอนนี้ชีวิตคุณมันมีอย่างอื่นเข้ามาทำให้คุณปวดหัว ทำให้คุณเครียด เขาก็เลยจะค่อนข้างเป็นสาย support คุณ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะ สร้างปัญหาให้คุณน้อยที่สุดอะ ถ้าเป็น ถ้าเป็น feel ลูกจริงๆก็จะแบบเออไม่อยากทำให้แม่ปวดหัว ไม่อยากทำให้แม่แบบต้องเครียดเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพยายามอะไรที่เขา support คุณได้ อะไรที่เขาช่วยคุณได้เขาก็จะช่วย เท่าที่เขาพอจะช่วยได้นะคะ คอยรับฟัง คอยไปที่ปรึกษา พาคุณไปเที่ยว พาคุณไปกินนู่นนี่นั่น ให้คุณรู้สึกดีขึ้น เพราะว่า เขาเห็นแล้วว่าช่วงนี้คุณเครียด ช่วงเดือนพฤษภาเป็นภาวะที่คุณเครียดมากๆ จาก งานของคุณ จากเรื่องส่วนตัว จากเรื่องแวดล้อม จากคนที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณ ซึ่งเขาก็อยากเป็นหนึ่งคนที่ส่ง energy บวกๆให้คุณประมาณนี้ ก็น่ารักนะ เอาจริง อืม น่ารักนะ น่ารัก น่ารัก อ่ะ อุ้ย ไหน มีอะไรอีก คนมีคู่ในเดือน ในเดือนนี้ เอ่อ ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เพิ่มเติม เอ่อ อืม อีกเรื่องนึงก็คือคุณอาจจะมีการพูดคุยกับเขาว่าช่วงนี้งานคุณหนักจริงๆนะ อาจจะไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวด้วยกัน อาจจะไม่ได้มีเวลาแบบเท่าเดิมเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่จะดูแลเขาเหมือนเดิม หรือว่า คอยบ่นคอยอะไรเขาเหมือนเดิม คือคุณไม่ได้เปลี่ยนไปนะ แต่แค่บางทีถ้าคุณเหนื่อยมากๆ คุณก็อยากพูดน้อยลง ถ้าเรื่องไหนที่คุณเคยพูดไปแล้ว คุณก็อยากจะพูดแค่ครั้งเดียวเคลียร์แล้วจบ อืม ไม่พูดซ้ำ เช่นถ้าคุณเตือนแล้วว่าเออช่วงนี้ระวังเรื่องเงินนิดนึงนะ เธอแบบพยายาม manage ดีๆ แต่ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนไม่แก้ หรือก็ยังคงนิสัยเดิมๆอยู่ คุณก็จะไม่พูดซ้ำละ คุณก็จะพูดแค่ครั้งเดียวจบ เพราะว่าแค่งานแค่เรื่องตัวเองก็เหนื่อยแล้ว ไม่อยากมาพูดอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้ว ซึ่งเขาก็จะค่อนข้างโอเค ไม่ได้แบบ ขัดคุณหรือว่าไม่ได้ทำตัวให้คุณเหนื่อยไปมากกว่านี้ คือเขาจะเป็นหนึ่งคนที่ส่งพลังงานบวกๆให้คุณนะ เท่าที่เห็นตามไพ่ แต่ก็จะมีบางช่วงเวลาที่เขาก็ทำงานของเขาเหมือนกัน หรือว่ามีช่วงเวลาที่เขาอาจจะ ให้เวลาคุณน้อยเหมือนกัน เพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองเนาะ แต่เขาก็จะเป็นทีม support ของคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่คุณก็จะแบบบ่นเขาน้อยลงในเดือนนี้ เพราะว่าเหนื่อยค่ะ อืม มาไพ่อยากแนะนำอะไรไหมคนมีคู่ ชาวปู คนมีคู่ อยากแนะนำอะไรไหมจ๊ะ ไพ่กลับหัวหมดเลย คือไพ่อะมองว่าไม่ได้มีอะไรอยากจะแนะนำคุณไปเพิ่มละ เพราะว่าเดือนนี้มันไม่ได้มีอะไรน่าห่วง แล้วก็คู่ของคุณก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก แล้วก็เชื่อฟังเป็นเด็กดี อืม ก็เลยมองว่าไม่ได้มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไปแล้วค่ะ โอเค สำหรับชาวกรกฎคนมีคู่ในเดือนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้คุณนะ ขอให้คุณมีวันที่สดใสทุกๆวันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ ชาวปูที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เรามาเช็คดวงในเดือนพฤษภาคมกันดีกว่าว่าความรักคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเริ่มจากการเช็คบรรยากาศความรักของคุณในตอนนี้ก่อนเนาะกับคนที่คุณดีลอยู่ ตามไพ่นะ รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกแฮงถูกโฮมาสักระยะหนึ่งแล้ว เหมือนเขาจะขายฝันให้คุณประมาณว่าแบบเออเราก็ค่อยๆรู้จักกันไปก่อน เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อน ไม่ใช่ว่าเขายังไม่พร้อมนะ แต่เขาอยากรู้จักคุณนู่นนี่นั่นโน่น เขาจะมีวิธีพูดของเขานั่นแหละ แล้วคุณก็จะแบบ อืมอืมโอเค ก็เรียนรู้กันไปก่อนก็ได้ แต่สุดท้ายอ่ะ มันเหมือนมันกินเวลามานานแล้วอะจนคุณแบบมีคำถามกับตัวเองว่าแบบ เราต้องนานแค่ไหนกว่าเราจะได้ขยับความสัมพันธ์ ต้องนานแค่ไหนกว่าเขาจะเรียนรู้เราเสร็จอะนึกออกปะอืม มันเป็นประมาณนี้ ที่เห็นตามไพ่ โอเค เราไปดูใน detail กันดีกว่าว่าในเดือนพฤษภาคม ความรัก คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณนะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เออ ไม่รู้ทำไมคุณยังอยากเก็บคนคนนี้ไว้เป็น connection อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า คือคนนี้อาจจะไม่ใช่คนแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย แล้วมาจีบจีบคุยคุยกัน อาจจะเป็นเพื่อนคุณหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขยับสถานะกันแบบเป็นคนคุยกัน ทีนี้พอเราได้มาอยู่ใน stage ของคนคุยเรารู้สึกว่าอืมมันไม่ค่อย work เนาะมัน มันดูแบบ เขาดูยังอยากทำนั่นทำนี่ของตัวเอง ยังไม่ได้อยากโฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้น แต่ก็ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ปฏิเสธเรา แต่ก็แบบ เหมือน hang เราไว้ในสถานะเนี้ย ทำไมก็ไม่รู้ประมาณนั้น รู้สึกว่าที่สาเหตุที่เรายังอยาก keep connection นี้ไว้ เพราะว่าหนึ่งเราก็อยากลองดูว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปทิศทางไหน สุดท้ายแล้วเขาจะแช่เราไว้อีกนานแค่ไหน เหมือนเราอยากลองกับคนคนนี้อยากลองอะไรสักอย่างนึง จนช่วงพฤษภาสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักคือ เขาน่าจะเป็นคนเดินมาบอกคุณ หรือน่าจะเป็นคนพูดกับคุณตรงๆเลยว่า เขา ได้คำตอบแล้วว่าทำไมเขาถึงยังไม่พร้อมให้ความชัดเจนกับคุณ ทำไมเขาถึงยังนู่นนี่นั่น เขามีคำตอบมาให้คุณแล้วนะ สาเหตุที่เขาไม่พร้อมที่จะพัฒนากับคุณ เพราะหนึ่งเขาก็มีปัญหาของเขาที่เขาต้องไปจัดการอยู่ มีภาระ มีงาน มีหลายสิ่งอย่างที่เขาจะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะมา โฟกัสเรื่องความรักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องงานเรื่องเงินของเขามันก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เขาจะบอกกับคุณ เขา treat คุณเป็น choice ไหมอ่ะ ทำไมถึงไม่ให้ความชัดเจนอ่ะ ไม่รู้ว่าตอนที่คุณตกลงเป็นคนคุยกันอะไปตกลงอะไรกันยังไง เขาก็รู้สึกว่าเหมือนตอนที่ คุณเข้าไปอะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะอะ กำลังอกหักเสียใจหรือกำลังมีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่า แล้วคุณก็เข้าไปเป็นที่ปรึกษาของเขา ทีนี้พอเป็นที่ปรึกษาไปเป็นที่ปรึกษามาก็ลองตกลงเป็นคนคุยกัน แต่ทีนี้เหมือนคุณเข้าไปในช่วงเวลาที่เขายังไม่พร้อม อืม ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเขาก็ยังไม่พร้อม แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธคุณนึกออกปะ อืม สิ่งที่คุณได้รับจากเขามันคือการมามาไปไป เนี่ยไพ่ไหนมันขึ้นอะมามาไปไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวอยากจะมาคุยก็มาอยากมาปรึกษาก็มาแล้วก็จะวาร์ปหายไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ที่คุณตกลงเป็นคนคุยกันน่าจะเพราะว่าอาหนึ่งเขาอยู่ในช่วงของการที่เขาอ่อนแอพอดีแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เขาได้แต่พอมันมาอยู่ใน stage ของคนคุยมันมีความคาดหวังมากขึ้นมันมี detail ในการคุยกันมากขึ้นที่นอกเหนือจากการที่เราแบบปรึกษากันมันก็จะมีแบบเออวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมมันจะมีคำพูด ที่มันจะคุยกันมากกว่าเพื่อนมากกว่าที่ปรึกษาซึ่งเขาก็รู้สึกว่า ไม่รู้ทำไมเขาเหนื่อยที่จะต้องชวนคุยเขาเหนื่อยที่จะต้องหา topic มาคุยหรือเขาเหนื่อยที่จะต้องตอบคุณอะเขาอยากคุยกับคุณเป็นพักๆหรือว่าอยากกลับไปคุยใน mood เดิมมากกว่าแบบที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คือคือในความรู้สึกเขาอาจจะมองว่าถ้ารักษาคุณไว้เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่เขาคุยได้ทุกเรื่องเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเป็น feel เพื่อนอะไรเงี้ยน่าจะ work กว่าการที่จะแบบพัฒนาเป็นคนคุยเพราะว่าหนึ่งตัวเขาก็ยังไม่พร้อมสองตัวเขาก็ยังมีความรับผิดชอบนู่นนี่นั่นให้เขาต้องไปเคลียร์แล้วก็จัดการ อืมแล้วก็มีความฝันของตัวเองอยู่ด้วยตอนนี้ยังอยากแบบทำนั่นทำนี่หลายๆอย่าง ก็เลยน่าจะยังไม่ได้ เบนเข็มมาทางเรื่องของความรัก มาทีนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณไหมคนโสดเอ้ยไม่ใช่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสิ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนในการที่เราอัดคลิปนะคะก็จะมีเบลอๆบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็คือว่า จริงๆคุณมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าคุณจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้ต่อ อืม คล้ายๆราศีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แป้งอ่านไปแป้งก็จำไม่ได้ละ มันเหมือนแบบคุณเวลาที่เขามาคุยกับคุณมันจะดีมาก แต่พอเขาหายไปใช้ชีวิตของตัวเองอะ เขาก็คือหายไปเลยประมาณนั้น ทีนี้มองว่าคุณคุณตัดสินใจเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้แล้วก็ ไปต่อกับชีวิตตัวเองแบบ move on อะในเดือนพฤษภาคมนะ คุณน่าจะ move on หรือว่าใช้เวลาฮีลใจตัวเองดีกว่า ถ้าเขาทักมาก็ตอบ แต่คุณก็จะไม่ได้ลงความคาดหวังอะไรกับเขาเท่ากับตอนนี้ละอ่ะฮะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง happiness dot p ด้วย วันนี้ไปละ บ๊ายบาย love you นะ